ดีครับ
จะเจอกันอีกแล้วนะคะในไลฟ์ที่ สอง ของวันนี้ค่ะ กับงาน Isuzu Expo นะคะ ก็อยู่กับมิมี่แล้วก็เซลพี่ป๊อปเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ในไลฟ์ที่ สอง นะคะก็อย่างที่ได้บอกไว้ค่ะกับคุณลูกค้าในไลฟ์แรกว่าวันนี้เนี่ยไลฟ์ที่ สอง เราจะมารีวิวรถกระบะอีกหนึ่งรุ่น
ครับ
ใช่ไหมคะพี่ป๊อปเป็นรุ่นอะไรเอ่ย
อ่าสี่ประตูนะครับเกรด S นะครับตัวพิเศษนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ
อ่านะ
ตัวเกียร์ออโต้มีอะไรบ้างนะครับแตกต่างกับเกียร์ธรรมดามีอะไรบ้าง ราคาต่างกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา อ่าอธิบายตัวรถให้ลูกค้าฟังนะครับ
ได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรีวิวรถนะคะ เดี๋ยวขอ บอกแคมเปญสุดพิเศษนะคะกับรถรุ่นแรกนะคะที่เป็นในส่วนของ
ครับ
Isuzu X Series นะคะพี่บ๊อบขาย้ำอีกนิดนึงค่ะ วันนี้เนี่ยเรามาด้วยกันทั้งหมด
ครับ
สอง รุ่น รุ่นแรกที่รีวิวไปแล้วจะเป็น
ครับ
X Series Pro มีอะไรบ้างคะ
โปรโมชั่น X Series นะครับจะดาวเริ่มต้นอยู่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับส่งเพียง หมื่น กับอีก หนึ่งร้อย บาท
ค่ะ
นะครับของแถมอุปกรณ์ตกแต่งตัวรถเช่นประกันภัยชั้นหนึ่งพรบค่าจดทะเบียนนะครับอุปกรณ์ตกแต่งตัวรถกระบะไลเนอร์ฟิล์มผ้ายางปูเท้านะครับป๊อปแถมให้หมดเลยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันก่อนเลยค่ะ ในไลฟ์นี้เราจะมีแจกของรางวัลเช่นเคยนะคะ
ครับ
ไลฟ์นี้เราจะแจกของรางวัลนะคะห้ารางวัล รวมไปจนถึงในไลฟ์นี้เนี่ยเราจะมีการแจกทองให้กับลูกค้าที่จองรถภายในเดือนนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันเลยนะคะ ของรางวัลอาจเป็นของคุณ โอเคค่ะพี่ป๊อปค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวรถ
ครับ
นะคะ ตัวแคฟโฟกันดีกว่าค่ะ
โอเค อ่าสี่ประตูนะครับในรุ่น S ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับราคารถจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับรูปลักษณ์ตัวรถภายนอกจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับตัวนั้นจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะครับในตัวเกียร์ออโต้นะครับราคาจะสูงกว่าตัวเกียร์ธรรมดา สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวเกียร์ออโต้ได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวป๊อปพาไปชมนะครับตัวรถภายนอกนะครับ เดิมๆมานะครับจะเป็นล้อกระทะนะครับแต่ป๊อปทำโปรโมชั่นให้นะครับแถมแม็กให้ลูกค้าด้วยนะครับ พร้อมแม็กทีสามสิบเจ็ดนะครับอ่าก้านตรงนะครับหยอดแดงนะครับพร้อมยาง สองห้าห้าทับห้าสิบ นะครับตัวนี้ก็จะเป็น อ่าตัวยางเป็นของซูแม็กนะครับอ่าลายซิ่งให้ลูกค้าด้วยเลยนะครับ ตัวรถนะครับป๊อปแถมอะไรให้บ้างนะครับตัวนี้แบบจบๆเลยนะครับลูกค้าจบพร้อมใช้งานนะครับ
ค่ะ
สมรรถนะดีนะครับตกหลุมไม่กระด้างนะครับการขับขี่เหมือนเดิมนุ่มนวลนะครับแถมฟิล์มให้กระบะไลเนอร์ให้นะครับ ตัวรถภายนอกตัวนี้ก็จะใช้เงินออกรถอยู่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ ส่งอยู่ เก้าพันเก้าร้อยสิบเก้า บาทนะครับ พร้อมอุปกรณ์ตัวรถแบบนี้เลยนะครับ จบๆแบบนี้เลย
แบบนี้เลยนะคะ
นะครับ อ่ามีน็อตสีให้พร้อมโหลดให้ ตัวนี้ก็จะโหลดอ่าหน้าหนึ่งหลังสองนะครับ ตัวนี้เนาะอ่าไปเดี๋ยวป๊อปพาดูภายในดีกว่า
โอเคนะคะภายในเลยค่ะพี่ป๊อปขา
ว่าความคุ้มค่ามีอะไรบ้างกับราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับอ่าเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้นะครับของเรานะครับจะเป็นเกียร์แบบสองระบบนะครับ เกียร์ออโต้กึ่ง manual หรือที่เรียกกันว่าเกียร์แบบ Lineartronic นะครับอ่าลูกค้าต้องการอารมณ์แบบสปอร์ตนะครับ ก็สามารถสับเกียร์นะครับใช้เป็นออโต้ manual ได้นะครับ หรือต้องการอารมณ์แบบนุ่มนวลไปกับครอบครอบครัวนะครับ ก็ใช้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับในตัวเกียร์ออโต้นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทมีอะไรบ้างนะครับ เช่นนะครับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ อย่างเช่นลูกค้าไปเที่ยวเหนือสูงๆเนาะไปเที่ยวเขานะครับ
ค่ะ
มีรถติดกัน ในช่วงระหว่างการเดินทางนะครับ ขณะออกตัวรถลูกค้านะครับ จะไม่ไหลไปโดนคันอื่นเขานะครับ ก็คือผู้หญิงสามารถใช้งานได้นะครับ เป็นระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ ระบบช่วยลงบนทางลาดชันนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าลงทางชันสูงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบช่วยหน่วงให้นะครับ ไฟท้ายนะครับ ติดให้อัตโนมัตินะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องแตะเบรกเลยนะ
ไม่ต้องแตะเบรกเลยนะคะ
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบช่วยลงบนทางลาดลาดชันนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มมาให้นะครับ ตัวเขาเรียกว่า Hill Start อ่าแป๊บนึงนะครับ <laughs> ตัว Start Stop นะครับ
Push start
ตัว Start Stop อ่า
stop start อ่า start stop
Start Stop นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ อ่าลูกค้าช่วยลดภาวะโลกโลกร้อนนะครับ อย่างเช่น ลูกค้าไปเที่ยวเหนือสูงๆนะครับ วันนั้นมีอากาศมีหมอกลงนะครับ ลูกค้าต้องการแบบสูดอากาศจากภายนอกเนาะก็รัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ เปิดกระจกนะครับ ปิดแอร์นะครับ ขณะลูกค้าจอดสนิทรถจะดับให้อัตโนมัตินะครับ ลูกค้าปล่อยเท้าออกจากแป้นเบรกนะครับ ระบบจะสตาร์ทให้อัตโนมัตินะครับ แล้วลูกค้าก็ออกตัวขับเคลื่อนไปได้เลยเนาะ
เหมือนเป็นการประหยัดน้ำมันด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ ประหยัดน้ำมันด้วย ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยนะครับ ในงบ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้า สามารถมีเป็นเกียร์แบบออโต้นะครับ แล้วก็กึ่ง manual หรือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับ
กึ่งแมนนวล
บรรทุกได้ใช้งานดีนะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ลูกค้าไม่สามารถซื้อใส่ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดลูกค้าเพิ่มในงบ สามหมื่นห้าพัน ก็มีความคุ้มค่ามากนะครับ ที่มีระบบช่วยออกตัวช่วยลงนะครับ แล้วก็ป้องกันในเรื่องของการเสียการทรงตัวด้วย
ค่ะ
นะครับ
สำหรับคันนี้ จองเท่าไหร่คะ
จองในงานนะครับ ในไลฟ์เรานะครับ ก็จะจองอยู่ ห้าร้อย บาท
จองห้าร้อยบาทแล้ววันรับรถใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะพี่ป๊อป
นะครับ อ่า สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ
สามหมื่นสองพัน บาทส่งเดือนละ
เก้าพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท
เก้าพันเก้าร้อยสิบเก้า บาทนะคะก็โปรพิเศษจากพี่ป๊อปอีกแล้วนะคะของแถมจุกๆสิบรายการอย่างต่ำนะนี่คืออย่างต่ำนะนอกจากนี้ก็ใครที่
อ่า ครับ
อยากจะมาทดลองขับหรือว่ามาดูคันจริงนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยได้ข่าวว่ากำลังจะปล่อยให้ลูกค้าแล้วถูกไหมคะ
กำลังเตรียมส่งมอบ
เตรียมส่งมอบแล้วนะคะสำหรับคันด้านหลังของเรานะคะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้ความคุ้มค่ามากๆสำหรับการจ่ายซื้อรถสักหนึ่งคันเนี่ยอย่างคันนี้เนี่ยคุ้มเลยได้เกียร์สองระบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะทั้งเกียร์อัตโนมัติแล้วก็ manual กึ่งอัตโนมัติด้วยนะคะก็คุ้มค่ามากๆแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะจองภายในงานได้ของแถมเยอะสุดพิเศษพร้อมดอกเบี้ยด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่แล้วดอกเบี้ยก็พิเศษนะคะได้ขับฟรีเก้าสิบวันด้วยไหมคะพี่ป๊อป
ใช่ครับก็คือออกรถในช่วงนี้ไปส่งอีกทีก็ปีหน้าเลยนะครับ
โอ้โหคุ้มค่ามาก
ดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
คุ้มมากนะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่ป๊อปขาฝากช่องทางการจองแล้วก็ช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
อ่ะถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับก็ติดต่อมาทางเพจอ่าอีซูซุพันเจริญสาขาพัฒนานิคมได้เลยนะครับหรือว่าลูกค้าจะติดต่อทางช่องทางเพจป๊อปก็ได้นะครับอีซูซุ หนึ่งจุดเก้า ลพบุรีนะครับ by ป๊อปนะครับหรือว่าลูกค้าอ่าไม่ถนัดพิมพ์นะครับทักแชทไม่เป็นนะครับหรือว่าติดต่อหาป๊อปโดยตรงเลยก็ได้นะครับเบอร์ศูนย์ ศูนย์หกห้านะครับห้าแปดเก้านะครับห้าสามห้าสองหรือจะติดต่อเข้าอีซูซุพันเจริญสาขาพัฒนานิคมก็ได้นะครับเบอร์โทรก็จะอยู่ที่ศูนย์ สาม หก นะครับเจ็ด เจ็ด หก หก แปด แปดนะครับต่อเก้านะครับอ่า
ใช่แล้วนะคะ <laughs> โอเคนะคะเดี๋ยว
<laughs> จะโดนไหมเนี่ยจำเบอร์บริษัทไม่ได้
จำไม่ได้ได้ยังไงนะคะจำไม่ได้ได้ยังไงอ่ะโอเคเดี๋ยวเรา move ไปที่ backdrop กันดีกว่าค่ะพี่ป๊อป
โอเคครับ